สวัสดีครับ ผมนายอภิรักษ์ ทุมพัฒน์นะครับ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดห้าห้า นะครับ วันนี้จะมาขอพูดถึงหนังเรื่อง Deadpool นะครับ ซึ่งเป็นหนังที่เกิดการกลายพันธุ์ในตัวของพระเอกนะครับ ที่มีพลังฟื้นฟูบาดแผลนะครับ และเป็นอมตะนะครับ ซึ่งเป็นหนังเรื่องโปรดของผมเองครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ โดยตัวหนังนะครับจะกล่าวถึงเวดวิลสันหรือพระเอกของเรื่องนะครับ ที่กำลังมีชีวิตรักแสนหวานกับแฟนหญิงของเขานะครับ แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ ก็ถูกตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งนะครับ ระยะสุดท้ายแล้วนะครับ
Cool. Dead.
เขาจึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการการทดลองลับขององค์กรลึกลับองค์กรหนึ่งนะครับ ที่อ้างว่าจะสามารถรักษาโรคของเขาได้ ในหนังนะครับมีการทรมานเวดมากมายนะครับ โดยเชื่อว่าการทรมานนี้จะทำให้ ดี เอ็น เอ ของเวดนั้นเกิดการกลายพันธุ์และเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่นั่นคือในหนังนะครับ
Story. To tell it right, we gotta take
แต่ถ้าเกิดเป็นในโลกความเป็นจริงนะครับ นักวิทยาศาสตร์จะใช้วิธีการ คริสเปอร์ แคส ไนน์ นะครับ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์แบบเดียวกันหรือคล้ายกันมากที่สุดนะครับ โดยจะมีกระบวนการดังนี้นะครับ
Told you we can.
กระบวนการแรกนะครับคือการระบุยีนเป้าหมายนะครับ ก่อนใช้ คริสเปอร์ แคส ไนน์ นะครับจำเป็นต้องเลือกยีนที่เกี่ยวข้องกับพลังฟื้นตัวครับ เมื่อเลือกยีนเป้าหมายได้แล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์จะใช้ คริสเปอร์ แคส ไนน์ นะครับในการตัดแต่งพันธุกรรมเวดนะครับ การตัดต่อ ดี เอ็น เอ เพื่อเพิ่มความสามารถในการฟื้นตัวนะครับ ใช้ไกด์ ดี เอ็น เอ เพื่อชี้เป้าไปตำแหน่งที่ต้องการจะแก้ไขนะครับ โปรตีน แคส ไนน์ นะครับ ตัด ดี เอ็น เอ บริเวณที่กำหนด เช่น ปรับเปลี่ยนยีนที่ควบคุมการสร้างโปรตีนที่ช่วยเร่งการฟื้นฟูเซลล์นะครับ จากนั้นอาจแทรกยีนที่มีพลังฟื้นตัวสูงนะครับ เข้าไปนะครับ แทน ต่อมานะครับจะเป็นการปิดยีนยับยั้งพลังฟื้นตัวนะครับ ร่างกายมนุษย์มีกลไกอยู่แล้วครับที่จะป้องกันมะเร็งนะครับ จำกัดอัตราแบ่งตัวของเซลล์นะครับ ถ้าใช้ คริสเปอร์ แคส ไนน์ นะครับ ปิดยีนที่ยับยั้งการฟื้นฟู เช่น พี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งควบคุมการแบ่งเซลล์นะครับ อาจช่วยให้เซลล์แบ่งตัวเร็วขึ้น ส่งผลให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้เหมือนเดดพูลเลยครับ ส่วนที่สามนะครับคือการกระตุ้นการกลายพันธุ์นะครับ ในหนังอาจจะเป็นการทรมานนะครับ แต่ถ้าเกิดหากใช้ คริสเปอร์ แคส ไนน์ นะครับ อาจจะมีแนวทางที่เป็นระบบมากกว่านั้นนะครับ คือการใช้ไวรัสเป็นตัวนำส่งครับ นักวิทยาศาสตร์อาจใช้ไวรัสดัดแปลงนะครับ เป็นพาหะนำ คริสเปอร์ แคส ไนน์ นะครับ เข้าสู่ร่างกายของเวดนะครับ ไวรัสเหล่านี้นะครับจะช่วยแทรกโปรแกรมตัดต่อพันธุกรรมเข้าไปในเซลล์ของเขา ทำให้ ดี เอ็น เอ ของเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรนะครับ ต่อมาคือการกระตุ้นด้วยสารเคมีหรือรังสีนะครับ อาจใช้รังสีหรือสารเคมีนะครับ เพื่อเร่งกระบวนการเปลี่ยนแปลงของเซลล์หลังจากใช้ คริสเปอร์ แคส ไนน์ นะครับ เพื่อให้เกิดผลที่เร็วขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ วิธีนี้อาจเกิดผลข้างเคียงร้ายแรงมากๆครับ เช่นทำลาย ดี เอ็น เอ ที่ดี หรือก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งเพิ่มไปซะอีกครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เทคโนโลยีนี้ยังอยู่ในระยะเริ่มต้นนะครับ และ CRISPR แคส ไนน์ นะครับ ไม่สามารถทำให้มนุษย์มีพลังฟื้นตัวเหนือธรรมชาติเหมือนเดดพูลได้นะครับ และถ้าหากมีการทดลองลักษณะนี้นะครับ อาจมีผลข้างเคียงร้ายแรงนะครับ เช่นมะเร็ง หรือการกลายพันธุ์ที่ผิดปกติ จนส่งผลให้ร่างกายล้มเหลวก็เป็นไปได้เลยนะครับ
You still think we're making you a superhero?
สุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่า CRISPR แคส ไนน์ นะครับ อาจเป็นก้าวสำคัญของซูเปอร์ฮีโร่พันธุวิศวกรรมอย่างเดดพูลนะครับ ในอนาคต แต่ในปัจจุบันการสร้างเดดพูลในโลกความจริง ยังคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ และนี่นะครับก็คือการสรุป หรือเปรียบเทียบเคสของเดดพูลนะครับ กับพันธุวิศวกรรมในปัจจุบันอย่าง CRISPR แคส ไนน์ นะครับ ว่าจะสามารถออกแบบมาในรูปแบบไหนนะครับ วันนี้ผม Apirak TUMPAD ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ